4 ประตู XLS หล่อแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจทุกๆท่านเลยนะคะต้นอ้อ ford เกษตรนวมินทร์ค่ะนะคะวันนี้ค่ะต้นอ้อจะพาพี่ๆมาชมกับรถ 4 ประตู XLS ค่ะ วันนี้น้องพามาชมเป็นสีขาวนะคะคันนี้เนี่ยแต่งจัดเต็มมากๆนะคะด้านหน้าเนี่ยใส่เป็นชุด Raptor เลย แล้วก็ใส่ชุดเหล็กค่ะ ด้านข้างเนี่ยยก 2 นิ้วนะคะ ใส่แม็กขอบ 20 แล้วก็แต่งเป็นโทนขาวล้วนทั้งหมดเลยนะคะ ชุดเหล็กเนี่ยบอกได้เลยว่าใส่เป็นของ Hamer ทั้งหมดเลยค่ะนะคะเดี๋ยวแต่งอะไรบ้างเนี่ยน้องพาชมทีละจุดกันเลยละกันนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะนะคะด้านหน้าเนี่ยชิ้นแรกที่น้องใส่ให้จะเป็นกระจังหน้าทรง Raptor แบบนี้ค่ะพี่นะคะเป็นชุดของ Raptor เลยนะ ลักษณะกระจังหน้าของเขาจะใหญ่ๆยาวๆแบบนี้นะคะ ทรงเรียวเลยนะ แล้วก็ตัว front ละค่ะ แล้วก็ตัวกระจังเนี่ยเราจะเน้นเป็นทางโทนสีดำซะมากกว่าเนาะเน้นความดุดันนั่นเองค่ะนะคะ ชุดครอบไฟคู่หน้าค่ะนะคะติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟด้านหน้าตัวรถนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า LED ด้วยนะคะ เป็นตัว C สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะนะคะคันนี้นะคะ เสริมชุดเหล็กเข้าไปด้วยค่ะ ใส่เป็นชุดเหล็กของ Hamer เนาะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกันชนหน้าของ Hamer รุ่น Atlas นั่นเองค่ะนะคะเป็นงานชิ้นใหญ่ๆ เท่ๆ แบบนี้เลย ซึ่งเขาก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยววิ่งนะเท่ๆให้ด้านข้างสองฝั่งแบบนี้เลยค่ะ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้ในเซตอีกเช่นเดียวกันค่ะ ด้านล่างนะคะ ใส่ห่วงลากจูงสีแดงเข้าไปค่ะนะคะ แล้วก็คางเหล็กด้านล่างพร้อมกับกันแคร้งเนี่ย ก็เก็บงานเก็บรายละเอียดเป็นสีแดงเด่นๆ อีกเช่นเดียวกันค่ะ บอกได้เลยว่าเท่สุดไปเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ใส่เป็นซุ้มล้อ Raptor ค่ะพี่ขานะคะซุ้มล้อเท่ๆเรียบๆแบบนี้เลย แล้วก็รถคันนี้ค่ะ ยกสูงขึ้น 2 นิ้วนะจัดทรงให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะนะคะ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกใหม่ด้วยนะ ใส่เป็นปีกนกสีแดงค่ะของ YONG นะคะ ปรับองศาของล้อนะคะ แล้วก็ยังช่วยนะคะทำให้ล้อเนี่ยนะคะ วิ่งได้ smooth มากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ รักษาสมดุลของตัวล้อได้ดีมากๆเลย ส่วนเซ็ตล้อแม็กและยางเซ็ตนี้ค่ะพี่ขาเท่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยนะคะเลือกเซ็ตล้อแม็กและยางให้เข้ากันที่สุดเลยค่ะ มาพร้อมกับไซส์ยาง 33คูณ12.5 R20 นะคะแม็กเนี่ยก็เป็นแม็กขอบ 20 ค่ะพี่ๆค่ะออฟเซ็ตลึกอยู่ที่ประมาณ 44 นะคะออฟเซ็ตลึกเนี่ยนะคะก็จะทำให้รถเนี่ยทำให้ล้อของเรานะคะล้นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะประกอบกับชุด Raptor เนี่ยหล่อลงตัวมากๆเลยค่ะนะคะในส่วนของด้านข้างค่ะสติกเกอร์ไม่ได้ติดเลยค่ะพี่ค่ะ clean clean เท่ๆแบบนี้เลย แต่ว่าน้องใส่ให้ในส่วนของเบ้ารองมือจับแล้วก็กระสาแท้ออกจากศูนย์ค่ะติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของด้านท้ายค่ะนะคะ เรามาดู roll bar กันบ้างนะคะ ตัวนี้คือตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเท่มากๆเลยค่ะ ปกติแล้วที่เราติดกันเนาะจะเป็นทรงสปอร์ตนะคะแบบสั้นเนาะแบบนี้ค่ะพิเศษค่ะเพิ่มหางเข้าไปด้วยค่ะพี่นี่ยาวถึงด้านท้ายเลยค่ะนะทรงนี้คือเท่มากๆกำลังฮิตเลยในช่วงนี้เนาะทรงนี้ค่ะก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วย แล้วก็ไฟถอย LED มีมาให้ถึง 2 จุดเลยค่ะ นี่เท่มากๆนะคะบันไดด้านข้างมีมาให้อยู่แล้วนะสำหรับรุ่น XLS นะคะ สติกเกอร์ก็ติดตั้งตามแบบตามลายที่ลูกค้าเลือกเลยคันนี้เราแต่งเป็นทรง Raptor สติกเกอร์ก็ติดเป็นคำว่า Raptor อีกเช่นเดียวกันค่ะนะคะไฟด้านท้ายเปลี่ยนใหม่นะ เซตนี้คือเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ใส่เป็นไฟท้ายตัวท็อปของ LED นะคะ เป็นทรง LED แล้วก็ตัวท็อปด้วย แล้วก็ใส่ชุดครอบไฟท้ายเข้าไปด้วยค่ะ เพิ่มกิมมิคเพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะคะ ด้านท้ายค่ะนะคะติดตัวนี้เข้าไปเลยค่ะ อักษร Ranger เล่นเป็นเฉดสีดำแบบนี้ค่ะ เท่ๆเด่นๆเลยนะรุ่น XLS ค่ะเขาจะมีกล้องถอยจอดมาให้อยู่แล้วนะหนึ่งจุดตรงโลโก้ Ford ตรงนี้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะนะคะ และยังไม่พออีกค่ะพี่ขานะคะกันชนด้านท้ายเล่นเป็นของ Hamer อีกแล้วค่ะนะคะเป็นงานเหล็ก Hamer ชิ้นใหญ่ค่ะ เป็นรุ่น MX 204 ค่ะพี่ขาเป็นรุ่นบันได two step แบบนี้ มีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนให้เรียบร้อยไฟถอยมีมาให้ แล้วก็ยังมีห่วงลากจูงมาให้สองฝั่งซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 3.5 ตันเลยทีเดียวนะสามารถลากจูงได้เลยค่ะ ใช้งานได้จริงนะแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆเลยสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจนะคะ รถแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนสีไหนก็แล้วแต่ตัวนอกแต่งให้ได้ทั้งหมดเลย ถ้าเกิดว่าชอบรุ่นนี้ก็แคปหน้าจอทักแชท add ไลน์หาน้องได้เลยนะคะหรือว่าโทรสายตรงหาน้องก็ได้ค่ะที่เบอร์ 062-626-5105 ค่ะสำหรับการรีวิววันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะต้นอ้อ ford เกษตรนวมินทร์ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ